มาครับเรามาลองถุงมือ Predator 20 ของน้องตั้มกันครับ
Predator Mutator นะไม่ใช่ Predator ธรรมดา ใหม่ล่าสุด 3,800 เอาเลยฮะนั่นนะฮะรังแกเด็กนะครับตอนนี้นะครับ มา น้องตั้มครับถ้าหากว่าสมมุติว่าจะให้เพื่อนใช้คิดว่าจะแนะนำรุ่นนี้ให้เพื่อนไหมครับ
ไม่เอา
แนะนำนะครับแล้วมันเกี่ยวกันไหมครับที่เราตัวเล็กแล้วเราไปใส่ถุงมือใหญ่ขนาดนี้
ไม่เกี่ยว
มันทำให้เราไม่ถนัดมากไหมครับ
ไม่
ก็พอได้อยู่ใช่ไหมครับเพราะเมื่อกี้แม่บอกว่าจริงๆบอกว่าให้เอาถุงมือเด็ก 1,300 แต่ตั้มไม่เอาตั้มจะเอา 1,800 คู่นี้แน่นอนต้องได้คู่นี้ใช่ไหมครับโอเคนะ Mutator Predator Mutator 20.1
บ้างครับถ้าเกิดสนุกก็เอาเป็นประตูดีกว่า เอาไง
ไม่ถามแม่สักคำเอาใส่ไม่เป็นอีก ดูนะฮะพี่ภพจะเป็นคนลองให้เราบ้างนะคะ
รู้ตัวนี้อยู่ จะเป็นประตูมาก่อนผมก็จะลองใส่ดูนะครับว่าจะเป็นไง
ความรู้สึกแรกที่ใส่คือยังไงฮะ
ไม่แน่
มันไม่แน่นเพราะว่ามือเราเล็ก
เพราะว่า
ข้อเราเล็กแล้วเมื่อกี้น้องตั้มเล็กกว่าเราอีกแต่ตรงนี้คือมันกระชับใช่ไหมครับ ไม่จำเป็นต้องหาสายรัดอะไรแล้วใส่เข้าไปคือไม่หลุดแน่นอน
ไม่หลุดแน่นอน
เฮีย ลองดิไปน้องตั้ม แก้แค้นพี่ภพเต็มๆเลยลูกจะทำการ challenge กับพี่ภพ ในฐานะที่พี่ภพไม่เคยเป็นประตูและอยากจะรู้ว่าถุงมือถุงนั้นมันสามารถใครจะใส่ได้ก็ได้ใช่ไหมมันจะทำให้เรารับบอลเก่งขึ้นหรือเปล่าพี่ตั้มจะเตะ5ลูกด้วยกันลูกหมาลูกแมวเอาละครับตอนนี้ถ้าพี่ภพไม่ได้แสดงว่าพี่ภพดอยมาก โอ้โหโชคดีที่ออกไปนะคะลูกนี้นะคะ one two โอ้โหเข้ามือพอดีฮะอันนี้เข้ามือโกพอดีฮะกว่านี้ก็ได้นะคะสามารถใส่เลยฮะไม่รอ ตั้มใส่เลยครับตั้มไม่รอครับนี่คือสัญชาติเอาใส่ครับโอ้โหพี่ภพเอาขาสกัดไว้ได้ ลูกที่สี่โอ้โหล้มสวยล้มทำไมในเมื่อรับได้แล้วล้มทำไมเสร็จแน่นอนสมน้ำหน้า5 ลูกรับได้5 ลูกพี่ภพรับได้แค่2 ลูกอะ
มันจะแนว
อะไรนะ
คอนเซ็ปต์ก็เวลาใส่นะครับมันก็ไปชับแล้วก็เวลารับบอลได้ก็เป็นยังไงมันเหนียวอยู่แล้ว คุณภาพเขาก็ดีไม่น่าทำมาก
แล้ว finger save ที่เขาพูดกันว่ามันใส่แล้วมันไม่ถนัดจริงไหม
ไม่บางคนก็อาจจะถนัดบางคนอาจจะไม่ถนัด
แล้วภพรู้สึกเป็นไงอะ
ก็ได้แต่เวลารับบอลอะมันทำอย่างนี้สุดไม่ได้ได้แค่นี้แต่ว่าเวลาไม่แบบมันก็ save นิ้วตัวเองได้ด้วย
หรอ
มันจะนิ้วไม่ต้องสนเลย
ก็ถือว่าดีเนาะควรถอดออกไหมอะถ้าในความคิดไม่ควรถอดออก
ไม่ แต่บางคนที่คิดว่าไม่ถนัดก็ถอด
เออโอเค
ปกติเป็นเรื่องปกติของเขา